สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้ชก23ครับ เรียนรายวิชา เขียนแบบเครื่องมือกล2นะครับ วันนี้ชื่อหน่วยการเรียน เราก็จะเรียนเรื่อง การเขียนแบบ ภาพแยกชิ้น Detail Drawing นะครับ แยกชิ้น จะได้ยินบ่อยๆนะครับ ในงานเขียนแบบ ได้ยินอยู่ตลอดเลยนะครับ ในเรื่องของ คำว่า detail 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 นะครับ คำนี้เนี่ย detail คำนี้ นะครับ ก็คือชิ้นส่วนต่างๆ เราแยกชิ้นออกมานะครับ เราแยกชิ้นเวลาเราเขียนแบบเราจะแยกชิ้นที่1ชิ้นที่2 3 4 5ว่ากันไปนะครับ drawing drawing คือการ เขียนแบบ นะครับ หน่วยนี้เราก็จะเรียนอยู่ประมาณ8ชั่วโมง นะครับ ตามจริงเราก็เรียนประมาณ8ชั่วโมง นะครับ คือเรื่องมาดูกัน การเขียนแบบแยกชิ้น Detail Drawing นะครับ มาดูสาระสำคัญ การเขียนแบบแยกชิ้นเป็นการเขียนแบบเพื่อใช้เป็น แบบสั่งงาน ครับการผลิต เห็นไหมครับ working drawing นะครับ เรา นะครับ จะเขียนแบบสั่งงานการผลิต โดยเป็นการแยกชิ้นออกมาจากภาพประกอบ มีการกำหนดรายละเอียด ที่สำคัญ และจำเป็นต่อกระบวนการผลิต อย่างละเอียด นะครับ ของชิ้นส่วนเครื่องมือเครื่องจักรแต่ละชิ้นทั้งนี้เพื่อให้ผู้อ่านแบบได้มองเห็นขนาดรูปร่าง ของชิ้นส่วน ต่างๆนะครับ ในหน่วยนี้ นะครับ เขาก็จะให้เรา นะครับ ทำอะไรบ้าง มาดู2ข้อนะครับ สมรรถนะประจำหน่วย ข้อที่1 แสดงความรู้เกี่ยวกับการเขียนแบบภาพแยกชิ้นนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าการเขียนภาพแยกชิ้นมันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราก็จะได้แสดงความรู้เกี่ยวกับการเขียนแบบ ภาพแยกชิ้น นะครับ แล้วสมรรถนะ ที่2เขียนแบบภาพแยกชิ้นตามแบบงานที่กำหนด อ้าว นะครับ เราก็จะทำอยู่สองอย่างนี้นะครับ สองสมรรถนะนี้นะครับ หน่วยนี้ นะครับแต่ละหน่วย นะครับบางทีอาจจะสอบใน หน่วยเลยก็ได้นะครับ ครูอาจจะสอบในหน่วยเลยก็ได้ หรือไม่อาจจะสอนไปแล้ว2หน่วย แล้ว ทบยอดมาสอบครั้งเดียว นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการ ลืม นะครับ ถ้าเรียนแล้วเราก็ สอบเลยปฏิบัติเลย นะครับมันก็จะไม่ลืม นะครับถ้าเรียนไปแล้วนานๆแล้วค่อยมาสอบทีเดียวสอบกลางภาคสอบปลายภาคอย่างนี้นะครับ นักศึกษาก็จะ หลงแล้วก็ลืม จะทำแบบฝึกหัดไม่ได้อาจจะทำแบบทดสอบไม่ได้ นะครับในการทดสอบครูจะให้ นักเรียนนักศึกษาทดสอบใน นะครับ Google Form นะครับเดี๋ยวครูจะทำฟอร์มแบบ Google Form ขึ้นมาให้แล้วให้นักศึกษา เข้ามาตอบทีละคนเข้ามาสอบนะครับ ใครสอบผ่านก็ ผ่านได้คะแนนเยอะ ก็แล้วแต่บุคคลไปนะครับเพราะ การสอบ ก็ขึ้นอยู่กับ ตัวบุคคล นะครับ <coughs> อ่ะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ มีจุดประสงค์อะไรนะครับ จุดประสงค์ ทั่วไปนะครับ ความหมายของภาพแยกชิ้นนะครับความหมาย วิธีการกำหนดจำนวน ภาพฉาย นะครับ เลือกใช้มาตราส่วน นะครับมาตราส่วนมาแล้วในการเขียน ภาพแยกชิ้น นะครับ วิธีการกำหนดขนาดในภาพแยกชิ้น หลักเกณฑ์การเขียนแบบภาพแยกชิ้น โอ้เยอะเลยนะครับหน่วยนี้9ข้อ ประโยชน์ของภาพแยกชิ้นหรือแบบสั่งงาน เขียนภาพแยกชิ้น กำหนดขนาดลงในภาพแยกชิ้น เขียนแบบสั่งงานผลิต เอาแล้วโว้ยครับใครที่จะไปเป็นวิศวกรนะครับ จะต้อง ทำให้ได้ทุกอย่างใน9ข้อนี้ นะครับ ถ้าคุณทำได้ นะครับคุณก็จะเริ่มเป็นวิศวกร แต่ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็อ่านแบบเขียนแบบ เป็นคน ทำ ในลายผลิตนะครับแต่ถ้าคุณสามารถควบคุมได้ว่าคุณทำได้ทั้ง9ข้อนี้นะครับ คุณก็จะสามารถเป็นวิศวกรได้ นะครับ <coughs> อ่ะจุดประสงค์เชิงพฤติกรรมนะครับ เขียนภาพแยกชิ้นได้ พฤติกรรมคือยังไง ก็คือ การกระทำนะครับการกระทำก็คือนักศึกษาทำได้กำหนดขนาดลงในภาพแยกชิ้นได้ขนาดนี้ก็คือ <coughs> ขนาดจริงขนาด มาตราส่วนออกมาแล้ว1 ต่อ 1 2 ต่อ 1 5 ต่อ 1นะครับประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับ นักศึกษาก็ จำเป็นจะต้องทำให้ได้นะครับเขียนแบบสั่งการผลิตได้ มาแล้วครับ ถ้าเขียนได้ นักศึกษาก็จะเป็นวิศวกรได้ เริ่มจะเป็นวิศวกรได้แล้วนะครับ ถ้าทำได้ ก็จะ ผ่าน ในหน่วยนี้นะครับ หน่วยที่ 6ที่ 7แล้วมั้งครับ นะครับ อ่ะ สาระการเรียนรู้ความหมายของภาพแยกชิ้นนะครับหลักเกณฑ์ ภาพแยกชิ้นการเขียนภาพตัดในแบบแยกชิ้นนะครับการกำหนดขนาดของภาพแยกชิ้น ประโยชน์ของภาพแยกชิ้นหรือแบบสั่งงานอ่ะมาดูกันครับ นะครับ ความหมายของภาพแยกชิ้น นะครับ <coughs> ความหมายของภาพแยกชิ้น <coughs> การก็คือการเขียน แบบภาพแยกชิ้นนะครับ หมายถึงการเขียนแบบที่แสดงให้เห็นขนาดและ นี่สำคัญมากครับแสดงให้เห็น ขนาด และส่วนต่างๆของชิ้นส่วน เพื่อใช้เป็นแบบสั่งงานการผลิตนะครับ <coughs> Working Drawing นะครับโดยภาพแยกชิ้นนี้เป็นการแยกชิ้นออกมาจากภาพประกอบ มีการกำหนดรายละเอียดที่สำคัญและจำเป็นต่อกระบวนการผลิตอย่างละเอียด ของชิ้นส่วนเครื่องมือเครื่องจักรแต่ละชิ้นทั้งนี้เพื่อให้ผู้อ่านแบบได้มองเห็นขนาดรูปร่างของชิ้นส่วนนะครับ นะครับถ้า วิดีโอEP 1นะครับ มันหมดเราก็จะไปต่อที่วิดีโอที่2 3 4 5ต่อไปนะครับเพราะ full stream หน้าจอได้ตั้งไว้แค่10นาทีนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ9นาทีแล้ว9นาทีครึ่งแล้วนะครับ เราก็จะไปต่อกันที่ วิดีโอที่2นะครับ